เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ พบกันทุกวันนะครับ รายการ Big Talk Big Story โดยทีมข่าวของ PostToday นะครับ เราเจอกันวันนี้ก็อยู่กับคุณวิษณุนุ่นทองบรรณาธิการการเมืองนะครับ ปกติแล้วอยู่ข้างนอก วันนี้เป็นโอกาสดีนะคุณวิษณุ
ครับ
นานๆจะได้มาเจอคนหล่อสักทีหนึ่ง
อีกแล้วคุณ
<laughs> คุณ <laughs>
<laughs> เข้าเรื่อง
ชมไม่ได้
เลยดีกว่าผมว่า
ชมไม่ได้เลยนะ
อ่ะ
ช่วงนี้ก็วันนี้เนี่ยถ้าเรานับย้อนไป เรื่องปัญหาโควิดที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยวันนี้เป็นวันที่30ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะคุณวิษณุ
ครับ
30 วันเต็มแล้วนะครับที่ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศ
อืม
ซึ่งก็เข้าเกณฑ์เหมือนกับว่าประเทศเราเนี่ยปลอดภัยแล้ว
ครับ
แต่ถ้าติดตามข่าวสารแล้วเนี่ยทางวันนี้ทางสบคก็แถลงว่าพบผู้ติดเชื้อ1ราย
ครับ
นะฮะ1รายนั้นก็คือเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็
ครับ
กักตัวอยู่ใน state quarantine ของทางรัฐบาลจัดไว้เนี่ยก็
ครับ
ในส่วนนั้นก็เจอก็รักษาให้หายแต่ว่าในประเทศแล้วก็ที่มีการพูดถึงกันอยู่เนี่ยไม่เจอเลยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก
ครับ แต่ว่าในต่างประเทศเองหรือใกล้บ้านเราเองก็ดีนะ
ครับ
รอบสองก็ทยอยกลับมาฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าในส่วนของการ
ครับ
ของประเทศไทยซึ่งกำลังจะปลดล็อกเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยสมช.ก็ได้มีการประชุมกันอยู่เหมือนกันนะ
อืมครับ
แล้วก็มีการเตรียมการว่าจะปลดล็อกปล่อยเป็นเฟสที่5 นะ
ครับ
เริ่มในวันที่1กรกฎาคมวันที่5เนี่ยจะปล่อยเนี่ยมีอะไรบ้างคุณสมชายที่เขา
ครับ นั่นหมายถึงว่าต้องผ่านความเห็นชอบจากสบคชุดใหญ่แล้วก็ครม.ก่อน
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาละถ้าสมช.เสนอไปปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เพราะว่าสมช.
ก็จะเป็นไปตามนั้น
ในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจนี่พิจารณาเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้น
ใช่ใช่ ครับ คือก่อนที่เขาจะเสนอเนี่ยเขาก็ต้องคุยกับผู้ประกอบการแล้ว
ครับ
ว่าคุณมีมาตรการอะไรบ้าง1 2 3 4ในการป้องกันใช่ไหม
ครับใช่
รายชื่อ ที่ออกมานะครับในเฟสที่5ที่จะปล่อยเนี่ยก็ประกอบด้วยสถานบันเทิงที่เรียกร้องกันอยู่ที่นักดนตรีเรียกร้องไง
ครับ
พวกผับพวกบาร์คาราโอเกะร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตรวมถึงสถานบริการอาบอบนวดโรงน้ำชา
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเปิดถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ผิดพลาด
เอ๊ะคุณตื่นเต้นตลอดเวลาเนี่ยโรงน้ำชากับอาบอบนวดนี่มันต่างกันไหมคุณสมชาย
ก็ผมไม่รู้ไงรู้แต่อาบอบนวดรู้
และโรงน้ำชาคืออะไร
โรงน้ำชาเข้าไปกินน้ำชาไหม
ก็เปิดตั้งนานแล้วไอ้น้ำชานั่นน่ะ
เอาเป็นว่าวันที่หนึ่งคุณวิษณุ
ครับ
วันที่หนึ่งถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะฮะวันที่หนึ่งเนี่ยจะเปิดพร้อมกัน
ฮะ ครับ
แต่การเปิดก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมการป้องกันที่เข้มงวดมาก
การเว้นระยะห่าง
อย่างคาราโอเกะเนี่ย
นะการสวมหน้ากากอนามัย
ถ้าจะเข้าไปร้องเพลงเนี่ยห้ามเปิดเกินเที่ยงคืน
ครับ
เมื่อก่อนก็ตีสองตีสามบางที่ก็สว่างก็มีแต่ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
ต้องห้ามเกินเที่ยงคืน
ใช่นะฮะแล้วก็คุณพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาซึ่งเป็นเลขาสมชก็ออกมาบอกว่าเหตุที่เสนอแบบนี้นะครับเพราะว่าได้คุยกับผู้ประกอบการ
เดี๋ยว
ที่ผ่านมาได้คุยประกอบการแล้วก็วางมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันอย่างมีขั้นมีตอน คือทำทุกอย่าง
ครับ
เสนอจนกระทั่ง ที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบว่าสถานประกอบการเหล่านี้จะสามารถควบคุมได้ก็เลยผ่อนนะฮะยอมตามที่มีการเสนอ
ครับ ครับ ก็แน่นอนละมาเป็น step นะเพราะว่า30 วันแล้วเราไม่ติดนะฉะนั้นเนี่ยต้องผ่อนคลายแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่คน
ครับ ครับ
ในส่วนของเฟส5เนี่ยที่ยังไม่ปล่อยก็คือการแข่งขันกีฬา
ครับสนามกีฬา
นะ คนเยอะๆอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยก็ห้ามนะ
ครับ
ห้ามมีการแข่งขันห้ามมีคนเข้าชม
อ๋อ เตะได้
เตะได้อาจจะเตะได้
แต่ว่าไม่มีคนเข้าไปดูไม่ได้
ใช่
อาจจะมีพวกโค้ชมีพวกทีมงานไม่กี่คนเท่านั้น
เวทีมวยก็น่าจะเปิดไม่ได้แต่ว่าอาจจะให้ต่อยได้แต่ว่าห้ามคนเข้าไปดู
และมันจะสนุกไหมคุณวิษณุ
กีฬาเนี่ยนะคุณสมชาย
อืม
สนุกก็ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ติดลายนวมสิ
อ๋อ
ถ่ายทอดสดสิ มันมีเว็บไซต์สำหรับ
อ๋อไม่
รับแทงออนไลน์กันโอ้โห
คน จะเข้าไปดูเนี่ยไม่จำเป็นถ้าจะติดไปนวมไม่จำเป็นต้องเข้าในสนามก็ได้สิอย่างนั้นนะดู
ใช่ฮะ
แต่ทางบ้าน
ก็ใช่ฮะมันเป็นทั้งกีฬามันเป็นทั้งการพนันมันมีรายได้มหาศาลอยู่ตรงนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาขอแค่
ให้มีการต่อยให้มีการเตะ
เอานะ มีการถ่ายทอดสดใช่เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะอันก็ว่ากันไปแต่ว่า
เท่านั้นเป็นพอ อ๋อ ครับ ครับ
เขาก็ต้องมีการเปิดเหมือนต่างประเทศเวลาเนี้ยที่เตะแล้วไม่มีผู้คนเข้าไปอยู่เห็นไหม
ครับอืม
มันก็ เป็นเรื่องของการพนันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะ
ครับ
อันนี้แต่ว่าเขาก็ยังคงเก็บกันเอาไว้อยู่ก็คือยังไม่ปลดสักทีเดียว
อืม ไม่ปลดทั้งหมด
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยพรุ่งนี้นะ
ครับวันที่25ใช่ไหม
ศบคชุดเล็กเนี่ยก็จะประชุมกันอีกเรื่องพระราชกำหนดฉุกเฉิน
ว่าจะมีการยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเพราะว่ามันครบกำหนดแล้วนี่ใช่ไหมจะมีการต่อกันออกอีกไหม
แนวโน้มเนี่ยมันมีการต่อแน่นอนค่อนข้างสูงเพราะนายกพอพูดไว้แล้วเมื่อวานนี้ก็คือกลัวว่า
ครับ ครับ
โควิดเนี่ย จะกลับมารอบสองก็เลยยังคงพรกไว้ซึ่งความจริง
อืม
ไม่มีเหตุผลพอสมควรนะ
ครับ
ซึ่งจริงเนี่ยพรกฉุกเฉินเลิกไปก่อนเถอะไม่เป็นไร
ควบคุมโรคไม่ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะควบคุมลำบาก
เพราะว่า ก็คุณประกาศใหม่สิอาจารย์วิษณุเนี่ยพูดมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ถ้าสมมุติว่า มันเกิดเหตุขึ้นอีก เราก็ใช้พรก
ครับ
คู่ได้อีกเพราะเมื่อเลิกได้ก็ประกาศได้แต่ทีนี้เนี่ยกลัวว่า
อ๋อ
ถ้ามัน เอาไม่ทันหรือยังไง ถึงไม่ประกาศยกเลิกไง
อ่า
คือผมว่าคุมม็อบมากกว่าเพราะว่าดูท่าทางแล้วม็อบการเมืองเนี่ยแน่นอนว่าเคลื่อนมาเป็นระบบ
ที่ผ่าน
อย่างวันนี้24 มิยอเนี่ยนะซึ่งมัน
ครับ เป็นวันเปลี่ยนแปลง
ครบรอบของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475
การปกครอง ครับ
88 ปี
ครับ
ก็มีกลุ่มกิจกรรมของ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่างๆจัดการชุมนุมกันอะไรต่างๆเนี่ยหรือการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาเนี่ยรัฐก็เอาพรกฉุกเฉินเนี่ยไปใช้บังคับ
ครับ
นะเอาไปควบคุมตัวเอาไป ปรามเอาไปอะไรก็แล้วแต่
คือ
มันเลยกลายเป็นว่าพรกเนี่ยไม่ใช้เพื่อควบคุมโรคแล้ว
ครับ
ตอนนี้
เอามาคุมม็อบแทน
เอาไปใช้ควบคุมม็อบแทนเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนถ้าสมมุติว่าประกาศพรกฉุกเฉินยกเลิกไป
อืม ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ม็อบอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะประกาศมาคุมม็อบได้นะ
ก็ประกาศใหม่ดิยกเลิกไปก็ประกาศใหม่แบบคุณวิษณุพูดไง
ก็ ไม่ประกาศ ไม่แต่ว่าเหตุมันต้องมีเหตุนะ
อืม
เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างโควิดเนี่ยไม่ให้ลามมันมีความพิเศษอยู่
คือมีเหตุผลที่รับฟังได้
ใช่
ถ้าอยู่ๆมาประกาศว่า ประคุมม็อบอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ฟังไม่ได้เลยแล้วก็
เพราะขัดรัฐธรรมนูญไงเพราะการชุมนุมถือเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ว่าเรื่องโรคเนี่ยมันต้องควบคุมมันเอาไม่อยู่แล้วมันกลัวแพร่ระบาดทั้งประเทศอะไรต่างๆมันมีเหตุผลในการยกเลิกไง
ครับ อ๋อ การอ้าง
เอ้ยยังประกาศไง
การอ้างเหตุผลในช่วงนี้มันก็พอที่จะก้อมแก้มได้นะฟังได้
มันก็มันมีตัวอื่นในการควบคุมอยู่แล้วเพราะ30วันแล้วไม่มีโรคตัวนี้แล้ว
ใช่ไหม มันมี ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่ายกเลิกได้นะ
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่สำคัญแล้วเพราะว่านาทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดมาอีกก็คุณใช้ได้อีก
ครับ
นะคุณมีความจำเป็นอยู่แล้วแหละเพราะว่าไม่มีใครไปขวางละอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในทางการเมืองที่จะทำให้ร้อนแรงเพราะมีการเรียกร้องให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน
เรียกได้ว่าการประชุมพรุ่งนี้ก็คือฟันธงไปเถอะว่าไม่เลิกแน่พรกฉุกเฉิน
ผมว่าแนวโน้มไม่เลิกนะครับ
อืม ครับ ทีนี้ก็ ก็ต้องตอบคำถามกันต่อไปว่าทำไมยกเลิกไม่ยกเลิก
ครับ
ซึ่งรัฐบาลเขาก็มีเหตุผลอยู่แล้วแหละใช่ไหมเพราะว่า
เขาก็อ้างโควิดนะฮะ
<laughs> ครับ <laughs> นั่นก็คือเรื่องของโควิดนะครับแต่ทีนี้ก็มันก็มาพันกับเรื่องการเมืองคุณวิษณุ
ครับ ครับ
ไอ้ที่บอกว่าพรกฉุกเฉินไม่ยกเลิกมันมาเกี่ยวพันกับการคุมม็อบ ม็อบก็คือเรื่องการเมืองเหมือนกัน
ก็แน่นอนกลุ่มนักศึกษากลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าค่อนข้างจะ
ใช่ไหม ครับ
ไม่ค่อยพอใจรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้ว
ครับ
นะก่อนที่เกิดโควิดด้วยซ้ำอันนี้ก็จะ มาเขย่า นะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นได้เหมือนกัน
นั่นคือจากภายนอกเข้ามาเขย่าภายในแต่ภายในเองที่เขย่ากันอยู่เวลาเนี้ยก็เรื่องหลักๆที่เราอย่างที่เราตั้งหัวไว้วันนี้คุณวิษณุว่าเรื่องเกี่ยวกับการปรับครม.เนี่ยมันไม่ง่าย
ใช่ ครับ
ซึ่งในดูท่าทีแล้วเนี่ยคุณวิษณุมองว่าเหมือนกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพยายามยื้อ
ครับ
ให้ยืดนานออกไปใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ยินจากปากนายกว่าจะปรับนะนายกก็พูดมาตลอดว่าจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แต่ฝ่ายที่ต้องการปรับคณะรัฐมนตรีคือฝ่ายที่อยากมีการเปลี่ยนแปลงคือฝ่ายของพลเอกประวิตร
ครับ
วงษ์สุวรรณและก็เครือข่ายในพรรคพลังประชารัฐที่ต้องการทวงเก้าอี้แล้วเพราะว่ามองดูว่าสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ย
สุกงอม
มันมาเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยนะปีกว่าแล้วเนี่ยควรจะมีการเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเก้าอี้กันบ้างอะไรกันบ้างนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เลยมีการขานรับกันเกิดขึ้น
ไหนๆเปลี่ยนในพรรคแล้วก็ ลามไปเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีด้วย
แต่ปรากฏว่า ช่วงจังหวะการเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมไม่เขาเรียกว่า มันยังเป็นจุดอ่อนไหวได้ต่อสถานการณ์ทางการเมือง คือพอพรรคพลังประชารัฐเปลี่ยนหัวหน้าพรรคปุ๊บจะมาเปลี่ยนรัฐมนตรีเลยมันก็เกิดปัญหาขึ้นแน่นอน
โดย
ฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงของการพิจารณา ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ซึ่งแน่นอนว่าทีมหลักในการที่จะต้องมาดูอันนี้ก็คือ
ครับ
ทางคุณอุตตมะสาวนายน
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ครับ ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในครีมใน การที่ จะต้องมาชี้แจงหรือรับผิดชอบต่อเรื่องของ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ในสภา เวลานำเข้าสภารัฐมนตรีคลังก็ต้องมาชี้แจงไง
ครับ
อยู่ๆมาเปลี่ยนคุณสมคิดออกโดยที่ ใครก็ไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรีแล้วจะมันจะไม่ต่อเนื่องหรือเปล่าใช่ไหมเขามองตรงนี้ด้วย
ครับ และที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเกิดการเปลี่ยนในระหว่างนี้ มันไม่พอใจอยู่แล้วเพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างต้องการแย่งเก้าอี้กัน
ครับ
ในพรรคพลังประชารัฐเองก็แน่นอนว่าคนเข้าก็เยอะนะคนออกก็ไม่มีไม่อยากออกใช่ไหม
ครับ
อย่างพรรคเล็กที่ต้องการแล้วเนี่ยนะก็คือว่าอย่างคุณเต้เนี่ยคุณเต้พระราม
อืม ครับ
7เนี่ย
อ่า
วันนี้ก็คุณพิเชษก็ออกมาแถลงนี่
ซ้ำอีกวันหนึ่งเมื่อวานก็แถลงไปแล้วว่า4
ว่า
7พรรคเนี่ยหนุนให้คุณเต้เป็นรัฐมนตรีวันนี้ก็ควงกันมาพูดซ้ำอีก
<laughs> แล้วก็สี่พรรคเล็กเมื่อวานนี้ก็ไปบอกนายกน้อยไม่หนุน
ไม่ได้หนุนคุณเต้นะ
ไม่ได้หนุน
<laughs>
ขณะเดียวกันนะ กลุ่มคุณชัด นะ
คุณชัชวาลคงอุดมชัตบูนี่แหละ
พรรคท้องถิ่นไทยเนี่ย
ครับ
ก็ รวบรวมเสียงได้แล้ว7 เสียงนะก็จะเปลี่ยน
อืม
มันยังไม่ต้องพูดถึงพรรครวมพลังประชาชาติไทยซึ่งขอเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะเอาอาจารย์อเนกนะ ไปแทนหม่อมเต่า
ครับ
ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับคือความปวดในส่วนในพรรคพลังประชารัฐที่ช่องปวดแน่นอน คนแย่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนที่จะเข้ามา
มัน อ่า
โอ้โควต้าสับกันหมุนไปมั่วไปหมด
ครับ อืม
แล้วมันจะไปกระทบต่อพรรคร่วมอีก
ครับ
นะ ซึ่ง จุดอ่อนไหวคือว่าพรบงบประมาณกำลังจะเข้านะในวันที่1ถ้าเกิดไปปรับครม.ในลักษณะ
ครับ
อย่างเงี้ย มันก็ส่งผลต่อเรื่องของการอภิปรายโทษทีงบประมาณได้
อืม
โหวตมาในวันละ3ร่วงเลยนะ
ครับ
รัฐบาลต้องลาออกด้วยซ้ำไป
คือหมายถึงว่าถ้ากฎหมายงบประมาณไม่ผ่านสภา
คือวาระแรกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะคุณสมชายเพราะว่าวันที่1
ครับ
2 3เนี่ยนะ
ครับ
วันที่1คือพรบงบประมาณเข้าวาระแรก
งบประมาณ เข้าวาระแรก
วาระแรกเข้าเนี่ยแน่นอนนะฮะ1 2 3มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงเพราะว่ายังไม่มีการปรับครม.ขณะที่พลเอกประวิตรเนี่ยก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็น
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรคในวันที่27 นะ1
ครับ
2 3เรื่องพรบงบประมาณ ทีนี้พอตั้งกรรมาธิการวิสามัญปุ๊บเนี่ย แน่นอน คนที่เป็นประธานกรรมาธิการก็คือรัฐมนตรีคลัง
ครับ
คุณอุตตมะแล้วอยู่ๆคุณอุตตมะเป็นมาได้ครึ่งหนึ่ง
เปลี่ยนแล้ว
แล้วเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็เกิดปัญหาแน่นอน
ปรับครม. อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่า ทางลุงตู่เองก็พยายามจะยืดเพื่อให้พรบ งบประมาณเนี่ยผ่านนั่นก็ถึงหมายถึงว่าต้องยาวไปถึงเดือนกันยา
เพราะว่าปีงบประมาณใหม่ก็ต้องเริ่ม1 ตุลาใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นภายในกันยาต้องให้เสร็จ
ต้องให้เสร็จ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องลากยาว
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าพรบงบประมาณยังไม่ผ่านเนี่ยนะโอกาสที่บอกแล้วว่าถ้าปรับจะไปรื้อพรรคร่วมคุณอาจจะถูกน็อกเรื่องงบประมาณได้
ครับ
ใช่ไหมไปตัดโควต้าพรรคร่วมอาจจะโดน
พรรคร่วมมายกมือให้งบประมาณไม่ผ่าน
แน่นอน โอ้โหยุ่งเลย
มีปัญหาเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ฉะนั้นช่วงนี้คือจังหวะมันไม่ได้ไง
ครับ
เขาก็ต้องปรับกันให้เสร็จแล้วพอหลังจากงบประมาณแล้วเดี๋ยวอาจจะต่อด้วยอะไรว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจอีก
อืม
อาจจะยื้อลงไปอีกนะ
ครับ
ให้จบอภิปรายก่อน สุดท้ายกลายเป็นว่าเดี๋ยวต้องปิดสมัยประชุมสภาดีที่สุดในการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม นี่คือมองข้ามช็อตยาวไปสองสาม
เพราะว่าลุงตู่ก็รู้นะว่าปรับครม.รอบนี้ก็ไม่ง่าย
เรื่องเลยนะ ครับ
เพราะว่าในพรรคพลังประชารัฐเองก็ป่วน
อืม
หลายคนจองเก้าอี้กัน นะเต็มไปหมด
ครับ อืม
แล้วพรรคร่วมก็แตะลำบาก
ครับ
พรรคร่วมก็ป่วนนะ
ลำพังโควต้าของพลังประชารัฐอย่างเดียวเนี่ยก็แทบจะไม่พอถ้าไปแตะพรรคร่วมอีกก็จะมีปัญหาแน่
แน่นอนนะเพราะว่างานสำคัญสำคัญก็รอจ้องอยู่วันนี้เนี่ยเราก็ได้จับทิศทางให้เห็นนะว่า
อืม ครับ
วันนี้คุณสมคิดไปพูดในงานงานหนึ่งนะโหพูดค่อนข้างดุเดือดนะคุณสมชาย
อ่า คือเป็นงานเปิดตัวนโยบายเศรษฐกิจสร้างไทยของธนาคารเพื่อการเกษตรและ สหกรณ์การเกษตรหรือธกสนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ตอนหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณสมคิด พูด คือความจริงนักข่าวไปถามเรื่องปรับครม.นี่นะฮะ
ครับ
คุณสมคิดก็ปฏิเสธนะฮะและก็บอกว่าไม่ต้องมาถามเรื่องปรับครม.คนเก่าไปคนใหม่มาเก่าไม่ไปหรือคนใหม่มาไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญนะฮะนี่คุณสมคิดย้ำเลยนะแล้วก็บอกถึงเรื่อง
ครับ
การฟื้นฟูเศรษฐกิจว่าในการฟื้นฟูเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะฮะไม่ว่าเก่าหรือใหม่ หมายถึงว่าไม่ว่าเก่าจะอยู่หรือใหม่จะมาต้องเดินตามหลักการ
ครับ
คือต้องทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งสร้างงานให้กับคนไทยถ้าคนเก่าอยู่แต่ทำงานไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
ครับ
ถ้าคนใหม่จะมาแต่ทำงานไม่ได้ ทำไม่เป็นแล้วจะมาทำไม
อืม
ถ้ารัฐบาลจะอยู่แล้วขับเคลื่อนประเทศไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องอยู่
ครับ
นี่คือหลักการบริหารประเทศ
อืม
โอ้โหคุณสมคิดไม่เคยดุดันอย่างนี้เลยนะใช่ไหม
แล้วก็พูดด้วยนะย้ำด้วยนะว่า
ครับ
อย่ามาโทษกันนะว่าใครทำให้เศรษฐกิจแย่หรือคนตกงานเยอะอย่าบิดเบือนข่าวนะขณะนี้ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตต้องมาช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศไทยว่าจะทำอย่างไรต้องให้ไทย
อืม
เข้มแข็งต้อง balance ให้ได้นะ
ครับ
นี่ บอกไว้เลยนะคุณย้ำเลยนะโบราณว่ามังกรเหินเวลาบินไม่ได้ต้องหัดพ่นไฟไว้
<laughs>
พอฟ้าเปิดลมทะยานต้องพร้อมบินไม่ใช่คุยอย่างเดียวนี่
อ๋อ อืม ดุถือว่าดุไหม
พูดเลยนะถ้าคนเก่าอยู่แล้วไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่ควรอยู่นี่พูดเปิดตัวเองไว้
หรือคนใหม่จะมาแต่ว่าถ้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้จะมาทำไมอ่ะ
ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ไม่ต้องมา พูดดักคอไว้เลยเพราะรายชื่อเนี่ยคือตีความกันเลยแหละถอดรหัสกันเลยว่าคุณสมคิดพูด
<laughs> ครับ
คือถ้าอยู่แล้วไม่สามารถทำอะไรได้เช่นมีในกลุ่มพลังประชารัฐอาจจะออกสักคนหนึ่งคุณสมคิดอาจจะมองว่า ถ้าเขาอยู่คนเดียวก็คงอยู่ไม่ได้
ครับ
นะอาจจะต้องออกไป
อืม
คนใหม่เนี่ยมีรายชื่ออยู่แล้วเนี่ยฟังแล้วชื่อเนี่ยก็อาจจะทุกหัวเราะนะเฮ้ยมาได้ยังไงเฮ้ยจะเป็นเหรออย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อืม ทำงานเป็นเหรอ
<laughs> นั่นแหละ
ครับ
อันนี้คือเป็นประเด็นว่า คุณสมคิดก็พูดค่อนข้างมั่นอกมั่นใจเหมือนกันแล้วตีความอย่างนี้คือคุณมั่นใจว่าอาจจะยังอยู่ต่อ
คือถ้าย้อนกลับฟังที่คุณสมคิดพูดกับที่คุณวิษณุวิเคราะห์มาเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าการปรับครม.คงไม่เร็วแบบนี้หรอกคงไม่เร็ววันสองวันนี้หรอกถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ก็เดินหน้าต่อเพราะอย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวพรบงบประมาณตั้งปุ๊บเนี่ย ก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ
รัฐมนตรีคลังก็ต้องนั่งเป็นประธาน
ใช่โดยตำแหน่ง
แล้วอยู่ๆจะปลดประธานกรรมาธิการเหรอ
อ่า
รัฐมนตรีคลัง
ตั้งโดยสภาจะมาปลดได้ไงใช่ไหม
จะมาปลดก็นั่ง ถ้าปลดออกก็ยังนั่งเป็นตำแหน่งไง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการเอาคนใหม่มาแล้วคนใหม่จะมาสานต่อได้ยังไง
ครับ
นี่ก็จะเป็นปัญหาไง
นี่ก็เลยเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้มองว่ามันคงไม่ปรับในเร็วๆนี้หรอก
เพราะถ้าปรับอย่างที่บอกใช่เพราะถ้าปรับเนี่ยอย่างที่บอกแล้วแต่ว่าจะยื้อไปได้นานแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่ากระแสบีบให้ปรับครม.มันก็มีสูงอยู่แล้วถูกไหม
ถ้าดูไทม์ไลน์แบบนี้แล้วใช่ไหม ครับ ครับ เต็มที่กันยาอ่ะใช่ไหม
แล้วแต่ว่านายกก็พูดชัดนะวันนี้นะ
ครับ
อีกว่ารัฐบาลยังปึ๊กอยู่ นะประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนะ
ชาติไทยพัฒนา
และพรรคเล็กอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ยังแน่นกันอยู่
หมายถึงว่าพรรคร่วมรัฐบาล
นะยัง แน่นกันอยู่
ครับ
เนี่ยก็ให้เห็นว่ายังรักกันดีและปรับทำไม
อืม
ยังไม่ต้องรีบ
แต่สัญญาเรื่องการปรับครม.มันก็มีมามีก็มีไปถ้าฟังแบบนี้แล้วมีก็มีไปใช่ไหมนายกก็จะยื้อออกไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าพอบิ๊กป้อมขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
สัญญาใจที่ให้ไว้กับสสนะแกนนำ
หรือกลุ่มต่าง
ในพลังประชารัฐ พวกนี้จะห่วงใยแล้วเพราะว่าพอ
ครับ
คุณอุตตมะเนี่ยถูกปลดปุ๊บคุณอุตตมะยังนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
คนเหล่านี้ จะของบ จะซิกแซกงบยาก
อืม
ยังไงต้องรีบเปลี่ยนคุณอุตตมะ
อืมใช่
นี่คือแรงภายในของพลังประชารัฐต้องเปลี่ยนคุณอุตตมะให้ได้
เหมือนกับว่าสสไม่ใช่พวกคุณอุตตมะของงบคุณอุตตมะก็ไม่ให้นี่ใช่ไหม
คือว่า คือคุณอุตตมะเองก็ไม่ใช่คิดขนาดนั้นแต่ว่าบางครั้งเนี่ยในการที่จะต้อง คุยกันเพื่อให้เห็นภาพว่าให้ขอกันได้หรือมาขอกันไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะยาก
ครับ ครับ
มันไม่ใช่พวกเดียวกัน
สู้เอาคนของตัวเองมาเป็นจะง่ายกว่า
น่ะ
ในการบริหารงบว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉะนั้นแรงในการเร่งปรับที่สุดก็คือเพื่อให้คนมันมานั่งคุมคือคนของตัวเอง
ครับ แต่ว่าถ้าจะปรับเร็วๆนี่ก่อนงบเข้ามันก็ไม่ได้อีกนะเพราะขั้นตอนมัน
ไม่ได้อีกเนี่ย ก็นี่ไงถึงว่า
การปรับครม.ขั้นตอนไม่ได้ง่าย
ปรับไม่ยากไม่ง่ายไงที่บอกไม่ง่ายไง
ครับ
ครั้นจะปรับนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่รู้จะปรับทำไม
ไหนๆปรับก็คือปรับใหญ่ไปเลย
แน่นอนเพราะปรับน้อยเนี่ยก็ถูกด่า ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้ก็
ครับ
ทำให้การปรับครม.ยากและอาจจะดึงยาวจนถึงปิดสมัยประชุมสภาด้วยซ้ำนะ
โอ้โหก็ลากยาวเลยนะทีนี้พวกนี้แบบกระอักกระอ่วมกันน่าดูนะพวกภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
แต่ว่า อย่างที่บอกรายการเมืองเราก็ไม่
ครับ
100% ต้องดูเพราะว่า มันอาจจะมีการพลิกผันได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าณเวลานี้แน่นอนว่า ปรับครม.ไม่ง่ายสำหรับบิ๊กตู่
ฟันธงไปเลยนะ
ครับ
โอเคนี่ก็คือ คุณวิษณุฟันธงนะฮะ
ครับ
<laughs> เอาเป็นว่า ความจริงแล้วอยากจะคุยยาวๆนะวันนี้เวลาหมดอีกแล้ว
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะมีความเคลื่อนไหวของการเมืองที่จะเดินไปในแต่ละวันอีกเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่จะต้องมาวิเคราะห์แบบนี้เราก็จะมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือรายการ
ครับ
Big Talk Big Story โดยทีมข่าว PostToday นะครับก่อนจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ธนาคารบ้านของคนไทยซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการ Big Talk Big Story ของเรา
ครับ
นะครับวันนี้ผมกับคุณวิษณุลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ
ครับ
ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story